สบายดียามแลงพี่น้อง
อะไร อยากกินเหรอ
มีพี่น้องอยากกินแดงน้อยก็
ครับ
ซื้อให้กินคู่มื้อพี่น้อง แต่บ่ได้ถ่าย พี่น้องขอมาก็จัดให้
อยากกินเหรอครับ ไปตลาดคลองถมมาพี่น้อง
คันหมามันบ่ได้กินข้าวนะ มันสุดลวดกว่านี้แหละพี่น้อง มันกับกับกับแล้ว อันนี้เบิ่งแหน่พี่น้องมันน่ะ
ไม่
ให้เบิ่ง ให้เบิ่งมารยาทมันเด้อ
ทุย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 
<laughs> กินก็กินมารยาทดีเด้อเบิ่งเด้อ
ไม่ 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 ไม่นะ ไม่นะ มาแกล้งแดงน้อยก่อนพี่น้อง แม่แกล้งหนู ไม่นะ เอาละ
เลียนไปได้ป่ะเนี่ย คือว่าดึงไว้นะแม่ ไปแล้วพี่น้องบ่เนี่ย
กินหั่นละ
อ๋อ นั่นเห็นบ่พี่น้อง
ซื้อซองไม้เบิ่ง ข่อยสิเอาไม้ออกให้เจ้า
บ่ มันเฮ็ดเอง เขาจัก
บ่
เออ เขาเก่งกว่าดอก
เก่งเหรอ
ขอแต่เขาเอาลวดที่ทั้งหัวมันออกให้เขา
เอาให้กินสองอันเลย รางวัลคนเก่งเฝ้าบ้าน
โอ้ มาเฝ้าจังไหน ขนาดเขาเจ้าขี่รถอยู่ข้างทางนี่กัน แล้วนำมันลินมันลิน
พ่อใหญ่นะ จักไปใส่บ่ขายทอดโครงไก่บ่สองสามมื้อเลย
เอา เราสงสัยเราก็สิมีธุระเราเนาะพี่น้อง กินก็กินมารยาทดี คันแม่นหมามันบ่ได้อยู่ได้กิน บ่แม่นบ่าวเพชรเว้าดอก แบบหมาจรจัดจังซี่นะ เอาแนวกินให้นี่มันก็ปัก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 บัดเดียวเด้
โอ้ย ฮอดบ่หยำ
ฮอดบ่หยำเลยเด้ มันสิฟ้าวกินมากับกับกับเลยเด้พี่น้อง อันนี้มันก็กินจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย แค่ควมหมดแล้ว
เอฟซีแดงน้อยก็มีเด้อ น้องมนต์ แม่น ถ่ายแดงน้อยให้ดูบ่อยๆหน่อย
แต่ว่าบางที่นะแม่เด้อ หมานี่ถึงว่าเป็นเจ้าของก็ตามอีหลีเด้ บางที่คันมันหวงกินมันก็แง่ใส่ก็มีเด้ หมาแล้วแต่นิสัยคือกันเด้
อันนี้จะไปแง่อะไรอะ น่ารักจะตาย
แม่น ยามมันกินจังสิมีเด็กน้อยหรือหยังเขาก็
เอามาดอก
โอ้
ฮักแท้ๆนะ
หายไปปีกว่า ข้อยน่ะคิดว่าเขานั่นแล้ว
ข่อยไปอันหันไปนี่นะ ข่อยซื้ออาหารให้สองสามถุงเทไว้ให้หน้าบ้าน ซ้ำมาน้ำโทรบอกพี่วัน พี่วันแล้วก็ใส่ไม้หยอดลงมา พี่น้องคะ หยอดลงมา อันเวลาพี่วันอันเอามาให้อยู่เป็นได้ บ่เห่าเล่าเราอะ
เออ ฉลาด
เวลามีเจ้าของเขาใกล้บ่ได้เลยเนาะ เราว่า โอ้ บักอันนี้เนาะเราอะ
เออ ฉลาดขนาด
มันอยู่เป็น บักอันนี้อยู่เป็นขนาดมันเวลาพี่วันเอาเข้ามาให้มัน มันบ่ปากเลย มันเห่าธรรมดา เออ
มันบ่ได้แบบว่าสิแบบตาย้านปานนี้
ใช่ เออ มันฉลาดหัวหมอบักอันนี้
คืออีพ่อว่าเด้ พ่อแหลมเราว่า อันยามสูบ่อยู่ สูลงไปมุกดาหารเด้อ มาเล่นอยู่นำพ่อ พ่อเขาให้กินมาเฟียอยู่นี่ล่ะ คันเฮาลงไประยองเห็นบ่ ไปพ่อเข้าใกล้ก็บ่ได้เฮียน เป็นสีพี่น้องไอ้แดง
ไป น้อย ไปเบิ่งเขาได้ยังมาในพัน
ไป โอเคครับ บ่ได้มาเฮ็ดหยังอีก บ่ได้มาได้ใส่คือของมาลุงมาลิงเลย
เฮ้ย ไปตลาดคลองถมบ่ได้หยังพี่น้อง คลองถมน้อยข่อย ไปยามใดบ่ได้หยังยามนั้น เบิ่ง คืออยากกินบวดหมากแตงพี่น้องค่ะ ไปซื้อหมากแตง อากาศร้อนๆ แบบนี้เนาะ บวดไปกินแมลงพอดีเลยนี่ หอม
หมากแตงกิ่งเนาะ บ้านเฮาเอิ้นบักแตงกิ่งพี่น้อง
27 บาทพี่น้อง
แซ่บแซ่บ บวดใส่กะทิ ใส่ข้าวโพดจักหน่อย
แล้วก็ได้หมู
ใส่น้ำตาล
เอาไว้เฮ็ดหมูแดดเดียว พอได้ทอดให้มานาก่อนไปโรงเรียนยามมื้อเช้า ย่างก็ได้ทอดก็ได้ มื้อแลงนี่เฮ็ดอันนี้หมูสับ หมูสับนี่สิมาไว้เฮ็ดแนวแซ่บมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ได้น้ำแดงพี่น้องค่ะ กินน้ำแดง
เจ้าสิไหว้บ่มื้อนี้
บ่ได้ไหว้แล้วเอามากินนี่แล้วข้อยคิดอยากน้ำแดง
อ๋อ
ก็ได้แฟบ น้ำยาปรับผ้านุ่มพี่น้องเขาแวะเข้าเซเว่น ได้ยังได้ผักชีลาวพี่น้องค่ะ ได้ขนมเค้กให้มานาน้อย ได้วุ้นเส้น มื้อแลงสิเฮ็ดยำวุ้นเส้นกินเด้อ แล้วก็ได้หมากแตงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่ง สิฝานหมากแตงก่อนเด้อ คืออยากกิน เจ้าก็อยากคือข่อยอยู่บ่
โอ้ อยากเลย
นะ
ของมักข่อยเลยล่ะ
แม่นบ่
แต่ว่ามันสุกเกินบ่ หรือมันสุกบ่ ก็ยังไง
สุกแบบนี้แหละ มันดี มันหอม อากาศเย็นนะลิมื้อนี้ โอ้ย มีแฮงเลย
เฮ็ดบวดบักแตงกินพี่น้อง
บวดไว้ กินข้าวยามแลงแล้วก็กินโลด
แม่น
ในมันเนี่ยไปหว่านแถวแคมหัวเด้อ ฝนตกแบบนี้ค่ะ ขึ้นดีแท้ๆ ได้นี่
แม่นบ่แม่ เออ หว่านไว้นี่เพียง
โยนแถวแคมหัวนะ มันก็ขึ้นแล้วแหละนี่ ได้กิน หมากแตงอันนี้ เออ หมากแตงแล้วก็
แตงจริง แตงกวา
แตงจริง
จักบ้านว่าเอิ้นหมากแตงจริงก็คือแตงไทยบ้านเฮานี่ล่ะ
ถ้าหมากแตงกวาน่ะ หมากแตง
แตงเขาตำเนาะ เอามันเอากันลืมเหมือนพี่น้องนี่ แตงจริงละอันนี้ก็ได้ เอา <laughs> แต่ว่าเรา เอาปล่อยเลยเลยพี่น้อง บ่ตัดดอกธรรมชาติดี
เอา สร้างแล้ว ข่อยกินเนาะ บ่ได้มีใครกินนำ มีแต่ข่อยกับบ่าวเพชร
กรรมวิธีมันก็สิแตกต่างกันเด้อพี่น้องนะ บางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดแบบว่าคันครบสูตรอีหลีก็หลายอย่างเนาะ กะทิต้มกะทิกวนก็ว่าไป
บ่
แต่ของเฮาเนี่ยกะทิจากอันนี้มาใส่โลดพี่น้องเอ้ย อาจสิบ่ถืกวิธี แต่ว่าก็เฮ็ดกินกับพี่กับน้องเฮานะพี่น้อง เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลับเฮา แต่ว่าสูตรผู้ใดก็บ่คือกันก็บ่ว่ากัน
เฮ็ดแบบมักง่ายเลยนะ
เออ แบบบ่ได้ถืกสูตร 100% น่ะนะ อันนี้สูตรแบบว่ามั่วๆ สูตรขี้เดาเฮ็ดกินเฮานะ หอมเด้
ขอฟานเป็นเปียกดีกว่า
เดี๋ยวให้น้องมนต์ฝานก่อนพี่น้อง เนี่ยมันก็ประมาณนี้เนี่ยมันนะ แมงวัน แซ่บแต่ใส่กะทิใส่หยังเข้าไป ใส่น้ำตาลเข้าไปนะครับ เอาเฮ็ดไปแม่ พ่อเป็นตากล้องไง
จับแต่กล้องนั่นละเจ้าเฮ็ดหยัง
เอ้าก็เป็นตากล้องให้แม่ครัวม่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะ
ใส่ตาจะเมียยามใดก็ได้
ถึงสิใส่เมียไหนก็ฮัก FC ป้าลุงคือเก่าหั่นล่ะ
พี่น้องข้อยสิบอกความจริงเด้อ บ่าวเพชรบ่เฮ็ดหยัง จับแต่กล้องใส่แต่เมีย
กินขี้ปี้นอนใช่ไหม
อะไรกินขี้ปี้นอน
เอ้ากระตายาวแม่นดิ พี่ <laughs> มีคนว่าให้ข่อย เกิดมากินขี้ปี้นอนนะว่าซั่น แล้วแต่เพิ่นสิตั้งให้นะพี่น้องเอ้ย บ่เพชรบ่ยากดอก
ว่ามีคนสนใจชีวิต
บ่เพชรบ่ได้ บ่เพชรห้ามเพิ่นบ่ได้
จักดีอีหยัง
เพิ่นอยากเว้าหยังก็เว้า บ่ได้ดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้ขาดเงินใช้อยู่พี่น้อง บ่ดีดอก กำลังหาอยู่นี่ล่ะ เงินนี่ก็ได้ ให้มันหายาก ถ้ามันหาง่ายก็ยามไปเก็บนำขี้ดินคือสิดีเนาะ
ดีนะ
แล้วก็ต้องสู้ไปนะพี่น้อง หน้าที่ไผหน้าที่มัน ความถนัดของแต่ละคนก็จัดไป
อ๋อ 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 ลืม
ลืมหยัง
บ่าวเพชร
ไม่หยังครับ
อายุ 40 กว่าแล้วนะเราอะ
โอ้ 42 ด้วยนะ
ทำไมยังไม่มีหลักแหล่งเลยอะ
จะให้พ่อทำยังไงอะ
ความหมายเข้าใจหลักแหล่งหรือเปล่า
เข้าใจ
มันคือยังไงอธิบายสิ
ก็คือแบบไม่มีที่อยู่ที่กินเป็นล่ำเป็นสัน ไปไปมามา ทองเหลือง ไม่มีที่อยู่อาศัย
แล้วบ่าวเพชรนะมีหลักแหล่งหรือยัง
ก็พอมี บ่มีเนี่ย บ่เป็นก็บ่มีเด้ พ่อบ่มีอีหลี
แสดงว่าไม่เข้าใจความหมาย
เออ ก็มีแต่ของลูก พ่อไม่มีนะ
เอาเหรอ
เออ อันนี้ก็ของมานานะ ที่แม่นั่งอยู่นี่ ไม่ใช่ของทางพ่อ ไม่ใช่ของทางแม่ นี่เป็นน้ำพักน้ำแรงที่ป้าลุงดูคลิปเรา แล้วก็เงินเก็บของพ่อ มูลมังของพ่อที่มาสร้างไว้ให้ลูก แต่ส่วนพ่อกับเธอจะไปอยู่ไหนก็ไปแก่ตัวไปนะ
อยู่วัด
<laughs> เพราะว่าถ้าน้องมานาเขามีแฟนมีอะไร เขาอาจจะเราไปอยู่อันอะไรนะ เขาว่าที่ชราอะไรนะ ที่เอาคนชราไปอยู่นะ
สงเคราะห์ สถานที่สงเคราะห์
ใช่ อาจจะเป็นทำนองนั้น
สถานที่เลี้ยงคนชรา
อันนี้เขาเฮ็ดคอนเทนต์เว้าหยอกกันเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่า
ไม่ใช่คอนเทนต์ คือ มันมีคนมาพูดว่าอายุก็ 40 กว่าแล้ว ยังไม่มีหลักมีแหล่งเลยเป็นของตัวเอง
ก็ไม่รู้จะให้พ่อพูดยังไง ถ้าเขาอยากพูดก็ปล่อยเขาพูดไป
ความหมายคำว่าหลักแหล่งของเจ้าน่ะคือหยังยาย
เราห้ามไม่ได้ หลักแหล่งก็สิว่าบ่มีงานการบ่มีหยัง ลาวอาจสิบ่เข้าใจว่าเฮาถ่ายคลิปอยู่นี่ก็คืองานของเฮาก็พอได้กินได้อยาก
ความหมายคำว่าหลักแหล่งไม่เป็นหลัก
แต่บ่รวยดอกพี่น้องเอ้ย
คำว่าเป็นหลักเป็นแหล่งของข่อยเนี่ยก็คือหนึ่ง บ่าวเพชรก็มีหม่องอยู่อาศัยอยู่พี่น้อง หม่องอยู่อาศัยเฮาก็มีแล้ว
อาศัยลูกอยู่
แม่น หม่องอยู่อาศัยเฮาก็มีแล้ว นี่ก็คือหลักแหล่งของเฮา อาศัยลูกอยู่เพราะว่าลูกยังเล็กอยู่
แม่น
นะคะ พอลูกโตลูกก็ไล่ออกจากบ้าน
ก็โอนให้เลย บ่าวเพชรนี่บอกน้องมนต์แล้วว่า ถ้าน้องมะนาวพอโอนขึ้นชื่อเขาได้ก็สิโอนเป็นชื่อเขาเลย ข่อยบ่ยุ่งนำ คือว่าชีวิตข่อยอีหลีข่อยบ่ยึดติดพี่น้อง แล้วแต่นางมนต์สิพาข่อยไปไส อาจสิไปอยู่ลาวก็อาจเป็นได้ เฒ่าแก่มา
ไม่ทำงานเป็นชิ้นเป็นอัน
ในอนาคต
บ่าวเพชรกับยูทูบเนี่ยแหละค่ะ
แม่น ขอขอบคุณเอฟซีป้าลุงบุญเบิ่ง
ยูทูบเนี่ยแหละ
ถึงสิมีคนด่า ถึงสิมีจังใดก็ยังมีคนฮักคนแพงคนเบิ่งให้กำลังใจ
มันเป็นงานหลักเลยแหละ
แม่น ก็
งานที่ได้อยู่กับที่อยู่กับบ้าน
ไผที่ว่าขอทานออนไลน์จังใดก็เรื่องของเพิ่นเนาะ ห้ามบ่ได้ ก็มันคือหน้าที่ของเฮา คืองานของเฮาแหม เฮามีอยู่มีกิน เฮามีซุมื้อนี้ เฮามีหยัง จนมาได้เฮือนกับดินหลังนี้ก็ยูทูบก็มีส่วน เออ
ก็ย้อนเอฟซีเบิ่งคลิปเฮา
แม่น
ย้อนเฮาเฮ็ดคลิปให้เพิ่นเบิ่ง
แม่น
มันก็คือผลงานของเรา
แล้วก็พ่อแม่ในบ้านผู้มีพระคุณสนับสนุนเฮานะแม่เนาะ
บ่แม่นสิมาเว้า ไม่หางานเป็นชิ้นเป็นอัน ก็โอ้ยก็อยากเฮ็ดอยู่จ้า แต่ถ้าเฮาไปแล้วมันก็บ่คุ้มค่ากับการ
แม่น
หนึ่งค่าน้ำมันรถ สองค่ากินค่าอยาก คือเฮาสมมุติเฮาอยู่เฮือนเฮ็ดยูทูบเฮาได้มื้อละ 200-300 เฮาก็บ่ได้เดินทางไปไส เฮาก็เฮ็ดอยู่เฮือน
เอาคำเดียวสั้นๆ จบคือ
เออ
คนทุกคนต่างมีเหตุผลของครอบครัวแต่ละคน โอเคเนาะพี่น้องเนาะ แม่นเนาะแม่ เว้ายาวบรรยายไปกะมันเพิ่นกะ คันเพิ่นบ่เข้าใจ เพิ่นก็บ่เข้าใจคือเก่า แต่ผู้เพิ่นเข้าใจ เพิ่นกะเว้าสั้นๆ จบคือว่า ผู้ใดมีถนัดทางใดก็เฮ็ดไป ขอแต่มันเป็นเงินเป็นคำ
บ่เป็นหยังจ้ะ
แม่น มีเหตุผลของแต่ละคนพี่น้อง
ข่อยบ่ได้อันกวนอันไฟเลยนะ บางคนก็บ่ไปอันนั้นไฟ
โอเค บ่ แม่น
เฮ็ดแบบนี้โลด
เอาสั้นๆ คือว่าบ่าวเพชรก็
กินดิบๆ เนี่ย
คืองานก็คือยูทูบนั่นแหละ แต่ว่าได้หลายบ่ก็สิถามมาอีก ก็สิบอกว่า คันบวกลบคบหารแล้วก็ส่ำบ่าวเพชรไปรับจ้างเนาะแม่เนาะ
แม่นแล้ว
แม่น พ่อ
ส่ำกัน คุณค่าเท่า
บ่าวเพชรคำนวณเบิ่งแล้วว่าบ่าวเพชรไปรับจ้างเงินเดือน 20,000 เอา หรือว่าหมื่นกว่าบาท กับบ่าวเพชรก็ได้อยู่ประมาณนั้นเนาะ
แม่น
ตามที่บ่าวเพชรเคยเฮ็ดน่ะ ก็หมื่นกว่าบาท 20,000
แล้วแต่
เออ
แล้ว
แล้วบัดนี้บ้านเช่าเขาซื้อ ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนไปเฮ็ดงานก็ต้องขี่มอไซค์ไปเฮ็ดอีก บ่แม่นว่าบริษัทอยู่ติดกับหม่องเฮ็ดงานเด้บัดนี้
แม่น
แล้วงานบ่าวเพชรเฮ็ดตอนนั้นก็ต้องแล่นหาบ้านลูกค้าอีก สรุปครบยอดมาแล้วก็ส่ำบ่าวเพชรเฮ็ดยูทูบ เออ บ่าวเพชรก็เลยว่า การเฮ็ดยูทูบบ่าวเพชรมันมีป้ามีลุงมาคอมเมนต์มาเล่นนำ มันติดเด้บาดนี่
มีป้ามีลุงอยู่นำ หนึ่งก็ได้อยู่กับลูกกับเมียข่อยก็เป็นคนลาวเนาะ
แม่น
มาอยู่ประเทศไทย ข่อยก็บ่มีไผ ข่อยก็อยากให้ผัวข่อยอยู่นำ ข่อยบ่ให้ผัวข่อยไปไสดอก ข่อยคิดฮอด
แหม อันนี้คือเหตุผลหลัก บ่แม่นคิดฮอดเขาดอกพี่น้อง บ่มีหมู่คอยด่าคอยเว้าให้กันอยู่เงี้ย
คิดฮอ พี่น้อง
แม่น พี่น้องต้องเข้าใจเด้อ น้องมนต์แล้วก็
ได้บ่ได้ ได้ขาดบ่ได้
น้องมนต์แล้วก็
ขาดเป็นบ่าวเพชรบ่ได้ แม่น ข่อยนะครับ มื้อสองมื้อบ่เห็นหน้าบ่ได้ได้ คิดฮอด อันนี้ว่าจากใจเลย คือเฮาเคยอยู่นำกัน
แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งหลักๆ เหตุผลแท้ๆ จริงหลักๆ อีกหนึ่งคือ สาวลาวเว้าอีสานสิขาดกันบ่ได้ เพราะฉะนั้นเฮ็ดคลิปบ่ได้ แม่นบ่แม่ บ่เป็นสาวลาวเว้าอีสาน สำหรับคลิปลาก่อน สวัสดีครับ
จ้า พี่น้อง
เอาลืมซิมทำไม ให้พี่น้องเบิ่งก่อนแซ่บบ่ เบิ่งหน้าตานำ
อยู่ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง
เออ เอา นั่นเป็นไงแม่
แซ่บอยู่
โอเคครับ นี่พี่น้องหน้าตาก็มาประมาณนี้
เกลือใส่จักหน่อย
ครับ